ถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่อยู่ๆเขาก็เงียบหายไปเลย โดยที่คุณเองก็งงๆนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็คุยกันมาดีโดยตลอด แต่ทำไมวันนี้เขาถึงได้หายไปเลย แล้วเขาจะวนกลับมาหาคุณอีกหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะ ก่อนอื่นเราจะมาเช็คพลังงานตัวเขาก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของคนคนนี้ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ไพ่ Tower ปุบปับฉับพลันนะ ไพ่เจ็ดเหรียญธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร ไพ่ Wheel of Fortune และได้ไพ่สองเหรียญ ตัวตัวตนของคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เหมือนเป็นพวกอินดี้นึกจะทำอะไรก็ทำเลยนะ บางทีการตัดสินใจของเขาการกระทำของเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของใครเลยนะ เขาเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคะ นึกจะมาก็มา นึกจะหายก็หาย แม้แต่ในการพูดคุยตลอดระยะเวลานะคะ ของการพูดคุยการทำความรู้จักกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขาก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งหาย หายบ่อย แต่จะเป็นการหายแป๊บๆเดี๋ยวก็มานะคะ แต่ครั้งนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่ๆก็แบบหายไปเลยหลายวันนะคะ อยู่ๆก็เงียบไปเลยนะ อยู่ๆก็ไม่คุยกับเราเลย คุณก็งงว่าคุณทำอะไรผิด ต้องบอกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ เพียงแค่ว่าตัวตนของเขาในเวลาเนี้ย อารมณ์เขาไม่นิ่ง นะคะ เหมือนเขามีปัญหาอะไรบางอย่างในใจของเขา ทำให้เขายังไม่ค่อยอยากพูด ไม่อยากคุย ไม่อยากสื่อสารกับใคร อยากที่จะอยู่กับตัวเอง อยากที่จะอยู่นิ่งๆนะ Wheel of Fortune นะคะ แกว่งไปแกว่งมาในเรื่องอารมณ์เขา ในเรื่องจิตใจเขา นะ แล้วในเวลานี้การที่เขาเงียบหายไปจากคุณ การที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ย เขาไม่ได้มีคนใหม่ ไม่ได้มีใคร นะ เขากลับไปอยู่กับตัวเขาเอง เขากลับไปทบทวนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขาเอง เขายังมีความรู้สึกว่าชีวิตเขายังมีอะไรต้องทำอีกเยอะ นะ ยังอยากที่จะหาเงิน ยังอยากที่จะมีเงิน ยังอยากที่จะร่ำรวยนะ ยังอยากที่จะมีอนาคตที่สดใส นะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทำไมไม่คิดเนาะ มาคิดเอาตอนที่แบบมาคุยกับเราแล้ว มาเจอเราแล้วนะ แต่ในเรื่องของพุทธิภาวะอารมณ์เขาตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะต้องทำใจกับคนคนนี้นะคะ แต่ถามว่าเขามีโอกาสไหมที่เขาจะวนกลับมาหาคุณ จะมีการวนกลับมาคุยกับคุณอีกอะ มีนะคะ มีภายในสองสัปดาห์หรือภายในสองเดือนนี้แหละที่เขาจะวนกลับมาคุยกับคุณอีก แต่คุณต้องทำใจอีกอย่างหนึ่งว่า เดี๋ยวเขาก็จะเป็นอีก นะคะ มาแล้วเดี๋ยวก็หายอีกนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องปรับตัวปรับอารมณ์ตามให้ทันอารมณ์เขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าแล้ว ในเวลานี้เขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่ แล้วเขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่ ไพ่สี่ดาบ ไพ่เมจิเชียน ไพ่เจ็ดไม้ ไพ่คิง และไพ่เด็กเหรียญ ถ้าถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะถึงขั้นเป็นในเรื่องของความรักหรือยัง ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะมีจะจะเป็นความรัก นะคะ แค่มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณ เป็นการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นที่พูดคุยกัน เริ่มต้นที่จะเรียนรู้กัน แต่อาจจะยังไม่ได้ก่อเกิดเป็นในเรื่องของความรัก นะคะ วันนี้ถ้าถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้เขาก็มองว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งของเขา คุณเป็นคนที่คุย เพราะว่าเป็นเพื่อนคุยที่ดีสำหรับเขานะคะ เพียงแค่ว่าในเวลานี้เขาอาจจะยังไม่ได้คิดที่อยากจะมีความรักแบบจริงจังนะคะ อยากยังอยากที่จะทำงานหาเงินมากกว่านะคะ เขายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากนะ คือความรักไม่ใช่ประเด็นหลักสำหรับเขาในเวลานี้ นะ แต่เขาสบายใจที่จะได้คุยกับคุณนะ และในเวลานี้ต้องบอกนะคนคนนี้เป็นคนที่มีกำแพง เป็นคนที่เข้าถึงเขาค่อนข้างจะยากมาก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดตัว นะ ถ้าเวลาที่เขามีกำแพงขึ้นมาเนี่ย เขาจะอยู่นิ่งๆ จะอยู่เงียบๆ จะหายไปเลย จะไม่พูดไม่คุยไม่ติดต่อใครเลยนะ นะคะ ไพ่สี่ดาบเนี่ย อยู่แต่ในบ้าน อยู่ในที่ของตัวเอง อยู่แบบนิ่งๆ อยู่แบบไม่สนใจโลก ไม่สนใจใครนะคะ แล้วถ้าถามว่าเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขามีความสุขไหม เขาอยู่คนเดียวเขาก็รู้สึกเหงา รู้สึกมีความว้าวุ่นสับสนในใจเขานะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าในใจเขาหนักเขาไปว้าวุ่นสับสนอะไรมากมายของเขาก็ไม่รู้ นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ว่าและความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ สามถ้วย ไพ่ Temperance ไพ่สิบดาบ ไพ่แปดเหรียญ และได้ไพ่เด็กดาบ อย่างที่บอกเลยว่าตัวเขาเป็นคนที่ทำอะไรเอาแต่อารมณ์ อารมณ์ตัวเขาเองเป็นใหญ่นะคะ การติดการตัดสินใจทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยคืออารมณ์ล้วนๆเลยตัวเขาอ่ะ เหมือนก็ยังไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่พอ ยังไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่เท่าที่ควร นะคะ บางครั้งบางอารมณ์เขาเหมือนเด็กๆนะคะ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำนะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะ เป็นคนที่บางครั้งโผงผางใจร้อนด้วยคนคนนี้นะ ไม่ใช่คนโรแมนติก แล้วก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนที่แบบปากหวานนะ เขาเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆ เป็นคนที่พูดอะไรค่อนข้างชัดเจน บางครั้งคำพูดเขาแบบพูดออกมาเนี่ย คุณฟังแล้วคุณยังงงเลยว่าทำไมเขาใช้คำพูดอย่างนี้ นะคะ แต่ถ้าในความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคุณจะไปต่ออย่างที่บอกคุณอาจจะต้องเข้าใจเขาให้มากๆนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเรียนรู้เขาปรับตัวเข้าหาเขา เพราะเขาจะไม่มีการปรับตัวเข้าหาใคร นะไม่ว่าจะเป็นกับคุณนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน คนรอบข้างคนรอบตัวเขาก็ตาม คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ไม่รู้จักปรับตัวเข้าหาใครนะเขารู้แต่ว่าถ้าเขาพอใจก็ทำถ้าเขาไม่พอใจเขาก็เงียบนะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะต้องเป็นฝ่าย หนึ่งถ้าเราคาดหวังมากกับคนคนนี้คุณอาจจะต้องทุกข์ใจคุณอาจจะเครียดคุณอาจจะไม่สบายใจในความสัมพันธ์ สองความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองจะไม่ได้มีความสุข นะ สามก็คือ อารมณ์การมามาหายหายของเขาเนี่ยการเงียบหายของเขาเนี่ยไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียว วันข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> นะคะ เรามาดูนะแล้วบทสรุปความสัมพันธ์นี้จบลงแบบไหนนะคะ ไพ่สี่ถ้วยความเบื่อหน่ายนะคะ จะจบด้วยความเบื่อหน่าย จบลงด้วยความผิดหวังเสียใจจบลงด้วยการไม่เข้าใจกันนะคะจบลงด้วยการตัดสินใจ นะ ตัดสินใจว่า คุณต้องเลือกแล้วว่าคุณจะไปต่อถ้าไปต่อคุณจะไปต่อยังไงคุณจะรับมือกับอารมณ์เขายังไง นะหรือถ้าคุณจะถอยห่างแล้วคุณเลือกทางเดินของคุณใหม่คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองใหม่คุณก็ยังมีโอกาสที่ได้จะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนคนนี้ คุณจะต้องปรับตัวและปรับใจเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาเขา นะคะเป็นฝ่ายที่ต้องพยายามเข้าใจเขา ต่อให้คุณพยายามเข้าใจเขามากแค่ไหนก็ตามคุณก็ยังไม่เข้าใจเขาอยู่ดีนะคนคนนี้เป็นคนที่คาดเดาความคิดเขายากมากตามใจยากมากเอาใจยากมากเวลาเขาอินดี้ขึ้นมานะเขาจะไม่ให้ใครอยู่ใกล้เขาเลยนะเขาจะปลีกตัวไปอยู่คนเดียวของเขานิ่งๆเงียบๆเลยแต่ถ้าถามว่าเดี๋ยวเขาจะมีการวนกลับมาคุยกับคุณอีกไหมมีวนกลับมาแล้วเดี๋ยวก็วนหายไปอีกนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์จึงอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีแต่เรื่องทุกข์ใจเรื่องไม่สบายใจสำหรับคุณนะคุณเป็นคนที่ดูดีคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์คุณเป็นคนที่มีค่ามีความหมายสำหรับตัวคุณเองไพ่บอกให้คุณกลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็ไพ่ The World นะคะก้าวต่อไปในวันข้างหน้าคนที่ใช่ของคุณนะคะ เขาก็จะได้เจอคุณในเวลาที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมเองนะแต่กับคนนี้ถ้าคุณจะไปต่อคุณอาจจะต้องมีความอดทนสูงมากๆค่ะ